สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูขนมหวานกันค่ะ เป็นขนมหวานที่ค่อนข้างเป็นกระแส ในช่วงที่ผ่านมานะคะ ซึ่งตอนนี้ก็อาจจะยังมีคนยังทำทำอยู่บ้างนะคะ เอ่อ มันคือขนมนูกัตไม่แน่ใจว่าสำเนียงเนี่ยถูกไหมหรือว่า เราอ่านถูกไหมนะคะ นูกัตเท่าที่เราศึกษามาก็คือตัวคล้ายๆขนมตังเมของบ้านเรามีความเหนียวเหนียว เอ่อเป็นแท่งๆนะคะ ซึ่งในเน็ตเนี่ยมีสูตรเยอะมาก แล้วก็สูตรเนี่ยมันแบบพลิกแพลงกันออกไป บางสูตรก็ใช้นมผง บางสูตรก็ไม่ใช้หรืออะไรอย่างเงี้ย นะ ซึ่งเราก็เลยไม่รู้จะเอาสูตรไหนเลย คิดตามความน่าจะเป็นของตัวเอง ก็คือเรากะเอาเองล้วนๆเลยนะคะ กะใหม่หมดเลย ก็ไม่รู้ว่าออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นยังไง แต่ก็อยากจะลองชิมดูว่าพอทำแล้วรสชาติจะเป็นยังไงนะ ก็เดี๋ยวทำไปพร้อมๆกับเพื่อนๆในคลิปนี้เลย ออกมาหน้าตาเป็นยังไงก็ยังไม่รู้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกัน วัตถุดิบที่เราใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะมี มัชเมลโล่ค่ะ มัชเมลโล่เนี่ยเราใช้ทั้งหมด หนึ่งร้อย กรัมนะคะ จริงๆมันต้องเป็นสีขาวล้วน แต่ว่าเราหาได้แต่แบบที่มันมีสองรสในหนึ่ง หนึ่งห่อนะ ก็ไม่เป็นไรก็ลองดูนะคะ มีอัลมอนด์ค่ะ มีแครกเกอร์ ซึ่งอันเนี้ยมันแล้วแต่เราจะใส่ว่าอยากใส่มากใส่น้อยเท่าไหร่นะคะ มีเนย เนยเนี่ยเราใช้ทั้งหมด ห้าสิบ กรัม แล้วก็นมผงค่ะเพื่อนๆ นมผงเราก็ใช้ ห้าสิบ กรัมนะคะ วัตถุดิบมีแค่นี้เลย เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเราเริ่มจากตั้งกระทะกันก่อนนะคะเพื่อนๆ โดยเราจะใช้เป็นไฟ กลางที่ค่อนไปทางไฟอ่อนนะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่เนยลงไปค่ะ
แล้วก็คนให้เนยมีความละลายนะคะ
พอเนยเริ่มละลายนะเพื่อนๆเราก็จะใส่ตัวมัชเมลโล่ลงไปนะคะ แล้วก็คนให้เขาแบบละลายเข้ากันนะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะเราก็คนจนเนยกับตัวมัชเมลโล่ละลายแล้วนะคะ แต่ว่าเราแค่รู้สึกว่าหรือว่าเราอาจจะใส่เนยเยอะเกินไป เพราะว่ามัน มันแยกชั้นอะเพื่อนๆ คือมันละลายแล้วแต่มันไม่เข้ากันอะนะคะ ทีนี้เราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวลองใส่นมผงลงไปมันอาจจะดีขึ้นก็ได้นะคะ ก็เลย จะใส่ลงไปเลย แล้วก็ลองคนให้เขาเข้ากันนะคะ โอเค เราก็ ผัดมาแบบสักพักหนึ่งนะเพื่อนๆ ตัวมัชเมลโล่มันก็ละลายใช่ไหม แล้วเนยอ่ะมันก็ค่อยๆซึมเข้าไปนะคะ ก็เป็นอันว่าคิดว่าน่าจะใช้ได้แล้วนะ เดี๋ยวเราจะใส่ พวก ตัวถั่วแล้วก็ แครกเกอร์ลงไปนะคะ แต่จริงๆเหมือนที่ดูของคนอื่นมาเขาแบบมีความเหลวกว่านี้เนาะ แต่ว่าคิดว่าคงจะไม่เป็นไรนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวใส่แครกเกอร์กับถั่วลงไปเลย แล้วเราก็คนให้เขาเข้ากันนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ใส่ทุกอย่างแล้วก็ผัดจนคิดว่าน่าจะเข้ากันดีแล้ว แล้วมันก็เริ่มจะแข็งๆแล้วนะคะ คือตอนนี้เราปิดไฟเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาเขาไปใส่ภาชนะที่เราจะใช้ ขึ้นรูปขึ้นทรงของเขากันนะ เราจะเอาเขานะคะ วางใส่ลงไป บางคนเขาใช้กระดาษไขเนาะ แต่ตอนนี้คือเขาไม่ได้ร้อนมาก คือเขาแค่อุ่นๆนะเพื่อนๆ เราก็จะใส่เขาลงไปบน ถุงร้อนที่เราเอามาตัดออกนะคะ เราจะใช้สักสองอันนะ เพราะว่าจากประสบการณ์ในการทำขนมต่างๆของเรา เรารู้สึกว่ากระดาษไขเนี่ยกับเนื้อมัชเมลโล่แบบนี้เนี่ยติดแน่นอน สิ่งที่จะไม่ติดเลยก็คือถุงร้อนแบบนี้นะ คิดว่านะ เพราะว่ากระดาษไขบางตัว ตัวขนมก็ยังติดเลยอ่ะ มันก็ยังมีความเอาออกยาก ถ้าง่ายๆเนี่ยน่าจะต้องเป็นถุงร้อนแบบนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นทรงเขานิดนึง เพราะว่าถ้าเขาเย็นแล้วอ่ะมันจะจัดรูปจัดทรงไม่ได้แล้วนะคะ ได้แบบนี้นะ เราก็จะเอาเขามาใส่ในภาชนะที่เราจะขึ้นรูปนะคะ ซึ่งวันนี้เราใช้เป็นถ้วยแก้วแบบนี้ บางคนจะใช้ถาดบราวนี่หรืออะไรก็ได้ แล้วแต่สะดวก เราก็เอากระดาษไขอีกอันนึงเนี่ยกดเขา ความหนาก็แล้วแต่เพื่อนๆต้องการประมาณไหนนะคะ ก็กดให้มันไปเป็นตามทรงเดียวกับภาชนะที่เราใส่นะจ๊ะ เนี่ยนะคะ เราก็กดเขาให้เป็นรูปทรง ซึ่งเนี่ยก็จะเป็นแบบรูปเดียวกับ ตัวภาชนะที่เราใช้เลยนะ ก็คือตัวถ้วยแก้วนะคะ ชามแก้วนะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ยังกินไม่ได้เพื่อนๆมันยังร้อนอยู่ เราจะเอาเขาไปแช่ตู้เย็นเพื่อเซ็ตตัวนะคะ พอเซ็ตตัวแล้วแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาเขาออกมาตัดกันได้เลยค่ะ
พอเราแช่เย็นจนเขาเซ็ตตัวดีนะคะ เพื่อนๆก็จะได้หน้าตาแบบนี้ จริงๆเราไม่แน่ใจว่ามัน มันจะแข็งๆขนาดนี้หรือเปล่าคะ อันนี้มันค่อนข้างแข็งมาก เดี๋ยวเราจะตัดให้ดูด้านในละกันนะ ว่าหน้าตาของเขาจะเป็นยังไงเนาะ
เนี่ยนะคะ มันตัดแล้วก็ แตกแบบนี้เลยนะ คือมันมีความเหมือนลูกอมมากๆเลยอะไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่าเราเคี่ยวตัวมัชเมลโล่นานไปหรือว่าจริงๆแล้วมันก็ควรจะมีลักษณะประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าใครรู้ก็ บอกกันได้นะ เพื่อนๆคอมเมนต์บอกกันได้เลยว่านูกัตจริงๆแล้วควรจะเป็นยังไงนะคะ นี่เดี๋ยวเราขอตัดให้หมดก่อน พอตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเหลือชิ้นดีๆประมาณนี้เนาะ เพราะว่ามันค่อนข้างแข็งแล้วก็แตกง่ายมากๆเลยนะคะ กินเข้าไปก็รู้สึกเหมือนกินแบบน้ำตาล ตังเมที่แบบมีความ กรอบ กัดๆไปแล้วก็ละลาย เหมือนขนมไม้อะเพื่อนๆ ขนมไม้ที่แบบเป็นตังเมที่เป็นลักษณะเหมือนรูปไม้อะ อันนั้นอะคล้ายมากๆเลยนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นนูกัตที่ถูกต้องหรือเปล่า แต่พอลองทำออกมาแล้วก็รู้สึกชอบนะเพื่อนๆ เวลาน้ำตาลตกเนี่ย น่าจะกินแบบกินดีเลยอะ กินให้หายอยากของหวานได้เลยนะคะ แต่ว่าก็ต้องกินแต่พอดีเนาะ เพราะว่าดูจากส่วนผสมแล้วที่มีประโยชน์ก็น่าจะเป็น แครกเกอร์กับถั่วนะคะ ที่กินแล้วดีต่อสุขภาพนะ ส่วนน้ำตาลเนี่ยไปกินเยอะ มันจะเป็นโทษกับร่างกายนะคะ ก็ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิป ซึ่งเราจะลงคลิปทุกๆวันตอนหนึ่งทุ่มตรงก็ฝากกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วย แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีอะไรที่อยากจะติชมหรือว่าแนะนำสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลย เราจะได้เก็บเอาทุกคำติคำแนะนำมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ